สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธวันที่ห้านะคะ เดือนสิบเอ็ด ก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะคะว่าเมื่อวานทองคำเนี่ยร่วงลงมานะคะ เป็นหมื่นจุดเลย คือเยอะมากๆนะคะ ในขณะที่ร่วงลงมานั้นเนี่ยกราฟก็ยังคงมีลักษณะในความเป็นไซด์เวย์อยู่นะคะ คือวิ่งออกข้างวิ่งในกรอบใดๆเนาะ แล้วก็กรอบครั้งนี้เนี่ยก็เป็นกรอบที่มีขนาดใหญ่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเปิดเขียวมาแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าเรามีมุมมองในการเทรดยังไงบ้างในวันนี้นะคะ
เวลาสมองมันขุ่นมันคิดอะไรออกไหมมันเห็นความจริงไหมมันเห็นสิ่งที่สร้างสรรค์ไหมไม่เห็นใช่ปะแล้วมันก็เลยทำให้แต่ละคนน่ะตื่นมาชีวิตเป็นไงคะเจอแต่ความวุ่นวาย เจอแต่สิ่งที่เป็นเรื่องราวลบๆเจอแต่ความเครียดมันไม่เคยได้นิ่งเลย โชคดีเลยที่ตอนนี้เราเป็นเราแบบนี้เราได้ connect ตัวเองได้อยู่กับตัวเองอ่ะมันเห็นความรักที่เรามีให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้หลายๆคนสังเกตเห็นเนาะว่าพี่แบบโอ้โหสดใสมากเปล่งปลั่งมากทั้งๆที่เราก็รักตัวเองอยู่แล้วอ่ะมันเป็นความรักแหละที่ออกจากตัวพี่ไปอ่ะแล้วทุกคนเห็นแล้วรู้สึกว่าโหพี่เต้ยกลับมาความรู้สึกที่ทุกคนสัมผัสถึงอ่ะก็คือเปลี่ยนไปจนทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเห็นพี่เต้ยแล้วสดใสมากเฮ้ยอยากไปบ้างจังซึ่งเร็วๆนี้ แปดเก้า พฤศจิกาพี่ตั้งใจไว้แล้วว่าพี่จะทำแคมป์ Bravo Trader Retreat ก็จะถ่ายทอดเรื่องนี้เข้าไป Trader Retreat เนี่ยตั้งใจจะทำอยู่แล้วเนาะก็คือเป็น Bravo Camp ที่เรามีทุกปีอยู่แล้วซึ่งปีนี้ก็จะเอาเรื่องนี้ค่ะเข้ามาเสริมให้กับเทรดเดอร์ได้เรียนรู้กันคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณที่เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
โอเค เริ่มต้นจาก Time Frame Day เช่นเคยเลย จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เมื่อวานมีการปิดในแท่งเทียนสีแดงนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะยืนนะคะ เหนือ สี่พัน ได้อะ เดี๋ยวตีไว้ให้ก่อน ใช้คำว่า สี่พัน เลยนะคะ สำหรับ Time Frame นี้ จะสังเกตว่า สอง วันแล้วนะคะ ที่ไม่สามารถยืนเหนือ สี่พัน ได้เลยนะคะ ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้สามารถยืนเหนือแล้วไปต่อได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็สำหรับ Time Frame Day ปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงติด demand อยู่เนาะ ก็มีโอกาสค่ะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการพักตัว sideway แถวนี้ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อตามเทรนด์ใหญ่ก็ได้เหมือนกันเนาะอะ ไปต่อกันที่ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นภาพที่ทุกคนเห็นชัดเจนมากขึ้น เกิดจากการที่กราฟเนี่ยเป็นลักษณะของไซด์เวย์ สี่ศูนย์สามศูนย์ ไม่สามารถที่จะผ่านได้เลยนะคะ แล้วก็ใน Time Frame ตรงนี้ก็จะมีแนวรับเหมือนกันอยู่แถวๆประมาณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ ที่ไม่สามารถที่จะผ่านได้ เออรับต้านรับต้านกันอยู่แถวนี้นะคะ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ ทุกคนสา-สามารถสังเกตได้ว่ากรอบนี้เนี่ย กว้างมากๆนะ เอาล่ะ คือ เนี่ยหนึ่งร้อย pip หนึ่งร้อยสิบ pip นะคะ ก็คือใส่จุดศูนย์ศูนย์ไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยคือเยอะมากๆจริงๆ กว้างมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่เทรด อาร์ อาร์ หนึ่ง อาร์ อาร์ สอง อาร์ อาร์ สาม นะคะ ก็ให้มันวิ่งอยู่ในกรอบนี้ แล้วก็อย่าลืมเก็บทำกำไรด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยลงมาขึ้นไปสลับกันรับต้านกันสุดๆไปเลยเนาะอ่ะ โอเค สี่ชั่วโมงวันนี้นะคะ ปรับตัวขึ้นไปนะคะ ก็ปิดเขียวสวยเลย สี่ชั่วโมงที่แล้วเนาะ แล้วก็ สี่ชั่วโมงปัจจุบันนะคะ เพิ่งวิ่งมา สองชั่วโมง ก็ปิดเขียวพุ่งขึ้นสวยเหมือนกันนะคะ ขึ้นไปจากตรงนี้ประมาณ สี่พัน จุดแล้ว คือเดี๋ยวนี้ทองคำวิ่งกันแบบหวือหวามากๆ เพราะฉะนั้น ใครที่เทรดทองคำเนี่ยก็ตั้ง ดี พี เอส แอล ให้มันชัดเจนนะคะ เอส แอล หนึ่งพัน ใดๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆ สำหรับตอนนี้หน้าที่ของเราก็ไปลดหลอตแล้วก็ เอ็ม เอ็ม Money Management เอานะคะ แค่นั้นเลย โอเคไหมอ่ะ ให้ดูกรอบของ สี่ชั่วโมงก่อนเลยว่าเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังปรับตัวขึ้นไปนะคะ ก็จะเห็นว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็มีแอบมีต้านอยู่เหมือนกันนะ แถวๆประมาณสามเก้าแปดศูนย์นะคะ ให้ทุกคนลองสังเกต สามเก้าแปดศูนย์ ตรงนี้ให้ดีๆ ตรงนี้เป็นลักษณะเป็นต้าน ต้านที่ว่าเนี่ยก็เป็นจุดที่ เปลี่ยนจากแนวรับมาเป็นแนวต้านนี่แหละ ถ้าเกิดว่าปรับตัวขึ้นไป ยืนไม่ไหวมี confirm เนี่ยก็น่าสนใจที่จะ เทรด sell แบบสั้นๆนะคะ ขอใช้คำนี้เลยแบบสั้นๆเนาะนะคะ เขาอาจจะย่อได้เหมือนกัน แล้วก็อาจจะเป็นย่อเพื่อไปต่อเนี่ย อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปดูต่อใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงจะเห็นว่ากราฟเนี่ยเป็นลักษณะของการพยายามจะลงมาใช่ไหมคะ ก็เป็นกรอบของการปรับตัวลงมาแบบนี้แหละนะคะ ลงมาเรื่อยแบบนี้เนาะ พักตัวนะคะ ลงต่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้สังเกตว่าถ้าขึ้นมาหาต้านเนี่ย แล้วมี confirm เนี่ย ทุกคนลองดูอาจจะเป็น sell สั้นๆ อย่างที่พูดถึง time frame ใหญ่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ที่เด้งขึ้นไปนะคะ ทุกคนจุดตรงเนี้ยมีแรงซื้อของ demand นะคะ มี demand อยู่ มีของอยู่นะคะ แล้วก็แถวๆตรงเนี้ยมีพฤติกรรมนะคะ ย้ำ high ด้วย ใครที่เป็นนักเรียนทองเนี่ย ก็ได้เทรดชุดนี้ ลงมาอีกรอบนึง มีกลับตัว มีมี confirm ก็สามารถ buy ขึ้นไปได้อีก นะคะสำหรับชุดนี้เลย หนึ่ง ชั่วโมงก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เป้าก่อน สามเก้าแปดศูนย์ นะคะ ใคร buy มาก็เป้า สามเก้าแปดศูนย์ ได้เนาะ ลงมาที่ สามสิบ นาทีกันบ้างนะคะ ใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นการกลับตัวชัดเจนมากเนาะ เพราะว่าจะไม่ได้เห็นมาเดี๋ยวขอย่อยนะ ไป time frame สิบห้า นาทีนะคะ time frame สิบห้า นาทีเนี่ยมีลักษณะของการเกิด Classic Divergence นะคะ แล้วเกิด คิว เอ็ม ด้วย ใครที่เป็นสาย คิว เอ็ม นะคะ ชุดตรงนี้เนี่ยมีลักษณะของการเป็น คิว เอ็ม นะคะ แล้วไปต่อ คือใครบายมา อาร์ อาร์ คือฉ่ำแล้วนะ อันหนึ่ง อาร์ อาร์ เกินหนึ่งแน่นอน อาร์ อาร์ สอง อาร์ อาร์ สาม ไปแล้วนะคะ ชุดตรงนี้เพราะ เอส แอล แค่โลล่างนี้เองนะ ก็คือ กรอบ คิว เอ็ม อยู่ประมาณแถวๆเนี้ย นะคะ แล้วก็ เอส แอล เนี่ยอยู่ใต้นี้ประมาณ หนึ่งพัน จุดแหละ ตรงนี้ปรับตัวขึ้นไปประมาณ สามถึงสี่พัน จุดแล้ว ซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะ โอเค มาอยู่กับความปัจจุบันของเราบ้าง ชุดตรงนี้นะคะ ก่อนจะขึ้นไปหา สามพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ย ขอให้ทุกคนเล็งต้านตรงนี้ไว้หน่อย กรอบๆแถวๆนี้แหละนะคะ ชุดตรงนี้เนี่ย รอการพักตัวนะคะทุกคน แบบนี้ แบบนี้จึงถึงจะสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นชุดตรงนี้ทุกคนสามารถที่จะรอการพักตัว แล้วค่อยบายปรับตัวขึ้นไป เก็บหนึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ ชุดนี้เอาแบบปลอดภัยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปหา สามเก้าแปดศูนย์ ถ้าตรงนี้สามารถยืนได้เนี่ยมีโอกาสย่อเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้ว อ่ะ เรา ที พี แล้ว แล้วก็ยืนไม่ได้นะคะ ก็มีโอกาสจะล่วงลงมาพักตัวใหญ่อีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยเลือกทิศทางขึ้น หรือเลือกทิศทางลงได้ในเวลาเดียวกัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะคะ หน้าที่ของเราเดี๋ยวดูกันไปทีละกรอบเลยนะคะ ในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาตลาดเนาะ ตอนนี้ตลาดก็ย้ายมาเปิดนะคะ จาก สองทุ่มครึ่ง ตลาด ยู เอส นะ สองทุ่มครึ่ง เป็น สามทุ่มครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่า เออ สอง สองทุ่มครึ่งอาจจะเป็นเพียงข่าวเท่านั้นเนาะ แล้วก็ สามทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นตลาดเปิดนะคะ วันนี้ขอมีมุมมองภาพเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินชุดนี้ให้ทุกคนอยู่นะคะ ก็ยังคงเป็นลักษณะไซด์เวย์ในกรอบที่มันใหญ่เนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเลือกทางได้ทุกคนก็ money management แล้วก็หาเทรดจุดเข้า ใน time frame เล็กเนี่ยให้ดีนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนแล้วใครที่ไปแคมป์แปดนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอในแคมป์แปด Bravo Retreat ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เวลาสมองมันขุ่นมันคิดอะไรออกไหมมันเห็นความจริงไหมมันเห็นสิ่งที่สร้างสรรค์ไหมไม่เห็นใช่ปะแล้วมันก็เลยทำให้แต่ละคนน่ะตื่นมาชีวิตเป็นไงคะเจอแต่ความวุ่นวาย เจอแต่สิ่งที่เป็นเรื่องราวลบๆเจอแต่ความเครียดมันไม่เคยได้นิ่งเลย โชคดีเลยที่ตอนนี้เราเป็นเราแบบนี้เราได้คอนเนคตัวเองได้อยู่กับตัวเองอ่ะมันเห็นความรักที่เรามีให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะมันก็ทำให้หลายๆคนสังเกตเห็นเนาะว่าพี่แบบโอ้โหสดใสมากเปล่งปลั่งมากทั้งๆที่เราก็รักตัวเองอยู่แล้วอ่ะมันเป็นความรักแหละที่ออกจากตัวพี่ไปอ่ะแล้วทุกคนเห็นแล้วรู้สึกว่าโหพี่เต้ยกลับมาความรู้สึกที่ทุกคนสัมผัสถึงอ่ะก็คือเปลี่ยนไปจนทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเห็นพี่เต้ยแล้วสดใสมากเฮ้ยอยากไปบ้างจังซึ่งเร็วๆนี้ แปด เก้า พฤศจิกาพี่ตั้งใจไว้แล้วว่าพี่จะทำแคมป์ Bravo Trader Retreat ก็จะถ่ายทอดเรื่องนี้เข้าไป Trader Retreat เนี่ยตั้งใจจะทำอยู่แล้วเนาะก็คือเป็น Bravo Camp ที่เรามีทุกปีอยู่แล้วซึ่งปีนี้ก็จะเอาเรื่องนี้ค่ะเข้ามาเสริมให้กับเทรดเดอร์ได้เรียนรู้กันคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณที่เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ